สวัสดีค่ะ อาโปนะคะ CHOLCHEVA WONGRAS ค่ะ วันนี้จริงๆเรียกว่าเรียกเล่นตามแผนไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ แล้วก็ วันนี้ condition สนามค่อนข้างที่จะ firm ขึ้นหลายๆ อย่างทั้งแฟร์เวย์ทั้งกรีนเนี้ยค่ะ ก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับสนามให้ให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ผลงานวันนี้ก็โอเคค่ะได้ค่ะดูว่ามันเป็นตามแผนไปเรื่อยๆหลุมไหนแบบเออทำได้พัตต์ได้อย่างเงี้ยก็โอเค
ไหนเอ่ย
นี่ก็หลุม สิบสี่ ค่ะ
หลุมสิบสี่เป็นยังไงครับลองอธิบาย
หลุมสิบสี่พาร์ห้า dogleg ขวาเล็กๆค่ะ วันนี้ไดเข้าไปอยู่ทางซ้ายพอดี แล้วธงมันปักขวา มันก็เลยเป็นมุมเข้าที่ง่าย ใช่ แล้วก็ตีตีขึ้นอยู่ สองร้อยสิบ หลา สองร้อยหก หลาค่ะ ก็ตียูห้าเข้าไป ไปเหลือสักสองคันธง ใช่ แล้วก็
ขับพัดลง
พัตต์ได้ ใช่ อยากให้ตัวเองเป็นเหมือนเดิม อยากให้ทุกคนแบบว่าไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ทำตามแผนตัวเองไปให้ได้มากที่สุดเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่อยากไม่อยากจะ คาดหวังอะไรเยอะก็ทำตามแผนของเราถ้าทำได้ก็โอเคค่ะ แล้วก็หนูเป็นคนตีกอล์ฟแบบ enjoy หนูหนูพยายามแบบว่าสร้างให้ตัวเองมีความสุขก็พอให้ให้มีความสุขเป็นช็อตเลยดีกว่าจริงๆพยายามเล่นให้สนุกค่ะ
อืมหลุมต่อหลุม
ก็อาจจะเล่นกล้องนิดนึง
โอ้ย
<laughs> ฝากติดตามเชียร์หนูแล้วก็พี่ๆทุกๆคนในทัวร์ player ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ